ก็เลยมาตาม
เขามา สามงวดแล้วครับผม
อืม
จากเพิ่นเสียไปใหม่นี่ก็คือสามตัวบนล่าง
ครับ
ครับ852กับ50ถูกหมดบ้านครับผม
อืม
ขนาดไทบ้านเพิ่นก็ถืกผู้ละ200,000ผู้ละ500,000
เนื้อครับ
โอ้คันแม่นทุนหลายๆคือสิได้หลายล้านเนาะ
อืม
<laughs> ถูกหมดบ้านเพิ่นว่า
ผู้บ่เคยซื้อก็ซื้อ
งวดสอง ครับ งวดสองก็ได้งวดที่สามเมื่อกี้นี่ได้605และก็3 3อยู่ใต้ อยู่ล่างครับ605อยู่บน3ห้อยอยู่ล่าง อยู่ผู้เดียวอยู่ตัวเดียวโคโลตัว คัน4ตัวเฮาวิ่นเล่นก็3ตัว ครับผม
ค่ะ
ก็
หลายครับ
พารวย มาตามเลขเสือกเพิ่นเนาะ
ครับ
กำลังดังตรงนี้อ่ะครับผมอ่ะสวัสดีครับอากาครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้มื้อนี้มา
ครับ
ตื่นกล่องเลยมัน
บ่มื้อนี้ยกกระบวนมาเลยเด้
ครับผม
เห็นว่าเรียกเชือกเขาดี
แต่56ก็อยู่บนอยู่แล้ว ครับ ก็โอ้ย ดังแห้ง FC ก็ตามหลายครับผมแต่มื้อนี้มาก็บ่ผิดหวังได้คือเก่า อยู่ในใบนี้นี่ถูกมาแล้ว3งวด ครับ งวดแรกออก3ตัวงวด2ออก2ตัวงวดที่3ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็2ตัว เป็นเลข ประจำเพิ่นประจำตัวเพิ่นหรือว่าวันเกิด วันกับพ.ศ.นะครับผม วันที่6 2528ครับงวดแรกออก528 825นะครับ แล้วก็เลขที่หลวงพ่อเฮ็ดให้ก็เป็น825แล้วก็0หอยอยู่ล่าง งวดแรก
ค่ะ
ถูกหมดบ้าน งวดสงสัยงวดที่3นี่เงียบๆเพิ่นว่าสงสัย ถ้าเจ้าบ่วินเอา ครับถือก็สิถือเป็นบางคนกับ56มันตัวเก่าเนาะครับ ออกแล้วออกอีก56
ครับ
อันออกงวดที่3นี่ย้านมันถือแต่ผมอยู่บัดนี้ <laughs> เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ฝันว่าเพิ่นพาไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
งวดก่อนเพิ่นก็พาไปเอาเพิ่นมาบอกเลยรางวัลที่1งวดก่อน515 526ผมก็ฟาดเอาแต่3ตัว56ผมบ่ตัด ก็เลยบ่ได้งวดก่อน งวดนี้พาไปหิ้วเอาอยู่กลางตลาดเลยว่าทีนี้
ไปหิวเอาอยู่กลางตลาด
ครับ จั่งใดก็ซื้องวดนี้ ตัวเก่าก็สิซื้อก็เลยว่าจั่งซี้นะ งวดก่อนนี่ว่าตัวเก่าเด้ผมเลยบ่ซื้อ ผมซื้อแต่3ตัว อันนี้ก็ได้แล้วเนาะครับ
เอางวดนี้เนาะ
สำห
ค่ะ
รับที่ หลวงพ่อที่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดน่ะก็รอตอน4 โมงเย็น ครับ4 โมงเย็นนี่ได้ของแท้เลยครับตัวนั้น ถ้าเกิดมาตรงกับ วันเกิดเพิ่นกับพ.ศ.นี่ก็ จัดเอาเลย ครับเพราะว่า3งวดแล้วที่ว่ามันตรงกันอยู่ใน
อืม
ครับ เดี๋ยวรอหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิได้สี่โต
เพิ่นเฮ็ดแบบไหนครับแอดการ์
ทุกงวด จะเป็นแป้งครับเฮ็ด มีแป้งใส่ผ้าถาด
ครับ
แล้วก็เป็นพานใส่เสือก
ค่ะ
เพิ่นก็สิสวดให้ทางหยังก็ทางนรกทางสวรรค์เพิ่นน่ะเปิดให้มา
เปิดนรกเปิดสวรรค์
มาแล้วปุ๊บ ครับ มันสิเป็นเหมือนมีแมงอิหยังหมุนเทียนนี่หมุนแป้ง มันจะเป็นตึ๊ดๆๆๆขึ้นเป็นตัวเลข
มีแมลงไตเป็นตัวเลขบ่ค่ะ
ครับ มันจะดูดอยู่ด้านล่างด้านล่างแป้ง แป้งมันจะฟูขึ้นเป็นตัว ครับ จะขึ้นสี่ตัวทุกงวด
ทุกงวดเลย
สามตัวนี่จับคู่กันแล้วก็ตัวหนึ่งสิห้อยอยู่ล่าง ครับ ก็ได้แบบนี้ตลอด
ต่อเนื่องมาจากงวดอะครับ
สามงวดครับ ตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่ก็คือนี่ละงวดที่สาม
ครับ
ครับ
งวดที่สาม
ก็เข้าส่วนมากเข้าสามตัวครับ เข้าสามตัว มาแรกๆผมได้ยินข่าวก็โอ้อยู่บ่ได้แล้วผมก็ได้จับมอไซค์ได้ผมก็ดิ่งหาได้อยู่ไสอยู่วัดไสผมสืบเอาจนพ้อ <laughs> นำหาจนเห็นคนซากันโอ้ยซาคักถือกันคักงวดแรก
งวดแรกพากันถืกหลายปานใดค่ะ
งวดแรกก็คนละหลักแสนครับ
แสนขึ้นอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับแสนขึ้นครับเพราะว่างวดแรกนี่ได้สามโตแล้วก็สองโต
ค่ะ
ก็สิได้ทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีเลขสี่ตัวมันเป็น852แล้วก็0อยู่ล่าง
อืม
ครับงวดนั้นมันออก852แล้วก็0 0หยังครับ05บ่
ค่ะ
นั่นล่ะพากันถือกันงวดสองก็ได้งวดสามมาเมื่อกี้นี่ก็ได้แต่ก็บ่คักปานใดเพราะว่าสามมันโดดมาล่าง
อืม
คันผู้ซื้อเป็นก็สิเป็น31 3ล่างนะ
ค่ะ
<laughs> ครับนั่นน่ะ
เข้าบนล่างเลยแม่นบ่คันผู้ซื้อเป็น
แม่นครับผมคันผู้ใดเอาเป็นก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ส่วนมากเลขเพิ่นนี่บ่หลายตัวอยู่แล้วเนาะ
มีสี่ตัวครับ
หมุนเลย
แม่นครับหมุนเอาเลยครับผม
วินวินเลยเนาะ
ถ้าอยู่ล่างก็งวดแรกก็ศูนย์อยู่ล่างก็มาศูนย์ล่างงวดเมื่อกี้นี่ก็สามอยู่ล่างก็มาสามล่าง
ค่ะ
ถ้ามันโดดไปทั้งล่างทั้งบนครับ
งวดนี้ต้องรอ4 โมง
4 โมงครับผม4 โมงครึ่งครับผม
งวดที่สี่มาครับ งวดที่สี่รอ4 โมงครึ่ง
ครับผม
ของวันนี้
ครับผมเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดวันพระครับลงปาฏิโมกข์เสร็จเพิ่นก็มาเฮ็ดครับ
แต่ว่าอันนี้ก็
ประมาณ4 โมง
ใครที่อยากได้ก็รอนะคะ FC
เอาเลขประจำตัวเพิ่นไปก่อนเนาะ
ครับเลขประจำตัวนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อเว้ย
เอาเลขประจำตัวไปก่อน
ครับ
นะ
อ่ะเบิ่งอีกจักรอบไหมครับเลขประจำตัวนี่ก็ไปหมุนคือ
อ่ะ
เอาตัวนี้นะคะไปเสี่ยงโชค
กันเนาะ ไปหมุนเอาใน
มันเหลือบ่หลายตัวเด้ครับอยู่ในนี่
ลาภก่อนนะคะก่อนที่จะถึงเวลาเนาะ
ครับ
56ก็ออกแล้ว285ก็ออกแล้ว
FC เนาะ ค่ะ
อืม
มันเหลือหยังครับนะ
มันเหลือแต่25 26 28นี่นะครับบ่ทันได้ออก
ต้องถามแอดการ์แล้วค่ะว่าแอดการ์สิวิเคราะห์ตัวใด
เห็น เห็นเอ็ดการ์เมื่อกี้ว่าที่ถือแต่ผมนะครับทำไมเอ็ดการ์จะจับตัวใดครับ
คันแม่นผมจับแม่นบ่ครับ ผมจับผมก็สิเอา625ครับ
625
625หรือว่า 526
625
ครับ
ครับ
ตัวเดียวแล้วบ่ครับ
อันนี้ต้องเดี๋ยวต้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดออกมาก่อนครับ
บอกอันนี้ให้แอดการ์จับตัวก่อนครับ
ครับอ๋อนี่ให้ผมจับมันว่า
ตัวที่เหลือ ครับ
ออกหมดสุดตัวแล้ว แอดกาให้พิจารณาว่า
ถ้าผมจับผมก็สิมัก
ตัวใด
ยัง
ที่ยังบ่ออก คิดว่ามักที่สุด
ยัง 625
เขียนด้านหลังบ่ครับเขียนด้านหลัง
526เนาะ526เนาะ
เอาที่ตัวมันเหลือเนาะ
ครับตัวที่เหลือ โอเค
เนาะเม็ดเดียว
สองตัวนี้
526
สองตัว52
52 62
62
56
56ก็ออกแล้ว
56แล้ว
คันออกอีกงวดนี้นี่อ่ะเหลือ28นะครับ
คันออกอีกก็สิแล่นอ้อมบ้านเลย
แล่นอ้อมบ้านอีกแล้ว ผมติดซื้อไว้อยู่ แล้วงวดก่อนฝันว่าส่องสามมาขอเฮ็ดข่าวอยู่ในบ้านก็ยังบ่ถือเลย
อืม
มันก็ที่456
ครับ
มันถืออยู่แต่ว่าแอดการ์บ่ได้ตาม
บ่ได้ตามครับเพราะว่ามันเป็นตัวเก่า
แม่น
บ่อยากกินดู
แง่น้ำแน่เด้อแง่มันต้องเสียน้ำแน่
ครับอ่ะอันนี้แอดการ์จับให้เนาะ
ตัวเลขนะคะ FC
ครับอันนี้ผมจับให้ก่อนนะครับ
กาคิดว่างวดนี้มันเหลือตัวนี้เนาะแอดกาเนาะ
ครับ
คิดว่าตัวที่มันยังบ่มา มันสิมาตัวนี้บ่แอดกา
ผมคิดว่าอยู่ได้อครับเนี่ยอันมื้อแรงได้ตัวนี้ก็สิแม่นเลยล่ะครับ
ตูดบ่
ตู้ชนพ่อถอยบ่ครับ
สิไปไทยสิไปไทยเอางวดนี้งวดก่อนมันได้บ่คักมันได้สามตัวเดียวเนาะงวดก่อน
มันบ่ลุย
แม่นครับ มันบ่รวย
เออ มันบ่ลุยนี่
สิไปไทยเอาขึ้นงวดสามมันงวดก่อนนี่มันได้แต่สามบนล่าง
ครับผมโอเคครับ
ชุด นี้คือชุดว่าไทยสนุก
อ่ะถ้าคุณเห็นแล้วว่า งวดก่อนนี่บ่ตัด ก็เลยบ่ได้
มันได้อวยมาทางนี้บาด
นี่คือ หมายเลขประจำตัวคนตุย
ครับผม
อ่า
นะคะเจ้าของเชือก
หมายเลขประจำตัวคนตุยที่เจ้าของเสียด
เจ้าของเสื้อเพิ่นก็เป็นสายบุญนะครับ เข้าพรรษานี่เพิ่นสิห่มขาวไปกวาดตาดไปทำความสะอาดวัด ไปซอยพระเฮ็ดเวียกที่ดีบัดนี้สามงวดกับสามงวด
อ่ะเลขเสีย
โอเคครับ
เนาะ
อ่ะหมุนใหม่เชิงเนี้ย